สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเปลี่ยนตัวท้ายสั้นนะครับก็สำหรับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกับรุ่น Z400 นะครับเป็นตัวท้ายธรรมดาจากแบรนด์ Buffalo Wings นะครับก็ติดตั้งเองได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมมาติดตั้งให้ดูกันนะครับครับสำหรับงานติดตั้งนะครับเราก็จะติดตั้งยึดกับน็อต2ตัวนะครับจะเป็น2ตัวหน้านี้ แล้วก็สำหรับตรงช่องนี้ก็จะเป็นช่องไว้สำหรับใส่สายไฟนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟ2ป้ายก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมมาติดตั้งให้ดูกันเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวปลั๊กของไฟเลี้ยวเนี่ยเราไม่ต้องตัดต่อนะครับเราจะมีตัวปลั๊กต่อเสริมมาติดตั้งให้ดูกันด้วยนะครับ สำหรับตัวท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นตัวท้ายจากแบรนด์ Buffalo Wings นะครับเราสามารถพับหรือปรับระดับตัวท้ายได้นะครับโดยที่เราปรับกับน็อตข้างตัวนี้นะครับ จะมี2ข้างให้เราปรับนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นรูยึดขาไฟเลี้ยวแต่งนะครับก็เดี๋ยวผมมาติดตั้งตัวไฟเลี้ยวแต่งกันให้ดูด้วยนะครับ ก็สำหรับการติดตั้งท้ายนะครับง่ายๆเลยแล้วก็ใช้น็อตของตัวท้ายเดิมก็ได้นะครับที่เราถอดออกมานะ แล้วก็ตัวนี้ผมจะใช้เป็นบูชรองด้วยนะครับ ตัวนี้ รองไว้1ข้อนะครับสำหรับตัวท้ายเนี่ยถ้าเราติดตั้งเองนะครับเรายึดน็อตไว้ตัวเดียวก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาปรับระดับอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้นะผมใส่ตัวน็อตไว้ก่อนนะครับ1ตัว อันนี้เรายังไม่ต้องขันแน่นนะครับเดี๋ยวผมมายึดน็อตอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้บูทรองเหมือนกันนะครับ ก่อนเราจะยึดแน่นนะครับเดี๋ยวเรามาปรับระดับตัว ท้ายกันอีกทีหนึ่งนะครับให้มันตรงตามที่เราต้องการนะ สำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็ยึดแน่นได้เลยนะ เราใช้น็อตยึด2ตัวพอนะครับ สำหรับตัวท้ายธรรมดานี้นะ แล้วเราก็จะสามารถ พับหรือปรับระดับได้เลยนะครับเราสามารถมาปรับที่ตัวท้ายได้อีกทีหนึ่งนะอันนี้นะผมยึดน็อตให้แน่นก่อนนะครับ อันนี้พอเรายึดแน่นเสร็จแล้วนะครับเราก็มา จัดปรับระดับได้เลยนะอันนี้ผมก็จะปรับไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก่อนเนี่ยต่อไปเรามาติดตั้งตัวไฟเลี้ยวกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะมีรูของขายึดไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ ตัวสายไฟเข้าไปได้เลย เดี๋ยวตัวไฟเลี้ยวนี้เรายึดขาไว้ให้มันอยู่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับองศาอีกทีหนึ่งตามที่เราต้องการนะแล้วเราก็ขันแน่นได้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากให้ตัวท้ายมันลอยนะก็เราก็ไม่ต้องใช้บูทรองก็ได้นะครับ ตัวท้ายเนี่ยมันก็จะติดพอดีกับคานนี้แล้วก็แนบกับรถ อันนี้นะผมแนะนำเป็นวิธีใช้บูทรองนะเพราะว่าตัวบูทรองเนี่ยมันก็จะได้มาจากตัวท้ายเดิมด้วยนะครับเพราะว่าผมใช้น็อตท้ายเดิมมาใส่ติดตั้งนะ สำหรับตัวสายไฟเนี่ยเราก็สอดเข้ากับช่องสายไฟด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมากับรูนี้นะครับ2รู แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะปลั๊กไฟเลี้ยว อันนี้จะเป็นปลั๊กแต่งนะครับเป็นปลั๊กเสริมนะเราก็สามารถเสียบแทนปลั๊กตัวเดิมที่เราถอดออกได้เลยนะอันนี้นะผมก็เสียบให้ดูนะครับ แล้วก็มาถึงตัวสายไฟนะตัวสายไฟเนี่ยเราก็เสียบ เข้ากับตัวแจ็คที่ปลั๊กได้เลยนะครับตัวนี้นะ เราเสียบทั้งสองเส้นได้เลยครับ ก็ตัวนี้จะติดตั้งเองได้ง่ายๆเลยนะครับเราไม่ต้องไปตัดต่อหรือว่าแปลงจุดท้ายเพิ่มนะเพราะว่าตัวนี้เขาทำมาให้พอดีกับรุ่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเนี่ยก็ไปดูตอน พับหรือว่าตอนเปิดไฟเลี้ยวให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็เป็นตัวท้ายกับตัวไฟเลี้ยวแต่งนะ อย่างที่ผมบอกนะเราสามารถปรับตรงน็อตข้างนี้ของตัวท้ายนะครับเพื่อเราจะเก็บ พับไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเลยหรือว่าเราจะกางออกก็ได้นะครับเมื่อเราปรับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาขันน็อตยึดแน่นตรงนี้นะครับ แล้วก็นี้เดี๋ยวผมจะมาติดตัวไฟเลี้ยวให้ดูกันนะครับ จากที่ผมใช้ตัวปลั๊กต่อเสริมเพิ่มนะครับ ตัวไฟเลี้ยวก็จะติดเป็นปกติเลยนะครับ เราไม่ต้องใช้ตัวปลั๊กเดิมนะ เพราะว่าถ้าใช้ปลั๊กเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องตัดสายไฟนะครับ ก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรีเลย์ของตัวรถเราด้วยนะครับ ตัวจังหวะการกระพริบนะครับ เราสามารถปรับที่ตัวรีเลย์ได้นะ เราก็ใช้เป็นรีเลย์แต่งทั่วไปนะครับ แล้วก็ปรับความเร็วตามที่เราต้องการได้เลย ก็นี้ก็ติดตั้งกันได้ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าใครมีอุปกรณ์ก็ทำกันเองได้ที่บ้านเลยนะ ก็ทำอย่างที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ก็สำหรับ การติดตั้งตัวท้ายวันนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมฝากติดตามคลิปต่อไปของทางร้านเราด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมติดตั้งกับรุ่นไหนหรือรถรุ่นไหนอีกก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ